กัดนะ วัดติดไหมเนี่ย โอ้โหตัวเล็กเกินว่ายดูดิ ไม่อยากวัดเลยเนี่ยกัดเลยเนี่ย อยู่ครับ
Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear.
นาจู ใช่ไหมเนี่ย
The end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear.
ส่งหน่อยครับหนอนยาวอ้าวอยู่ครับ ตัวไม่ใหญ่
My energy is next level.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
ครับสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง น้าติงตลิ่งลั่นนะครับผม ครับผมและสำหรับวันนี้ก็เป็นทริปวันเสาร์นะครับก็ตกปลากับเพื่อนน้านะครับผมก็เดี๋ยวเรามารอเพื่อนๆกันนะครับ ก็ เพิ่งมาถึงคนเดียว <laughs> แต่คิดว่าวันนี้น่าจะมีคนออกมากันแค่2คนนะครับผมก็ อีกคนเราก็ตกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรอรับชมกันเลยนะครับว่าวันนี้นะครับ น้าติงจะตกสไตล์ไหนจะตกรูปแบบอะไร จะใช้อุปกรณ์แบบไหนปะเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลย ลุย ครับผมแล้วสำหรับอุปกรณ์ที่น้าติ่งจะนำมาใช้ตกในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคันนี้ฮะ ไดว่าบาซอนปี 2021 นะครับผม คัน spinning นะครับ weight 2.5-6 ปอนด์ ความยาว4ฟุต6ฟุต4นิ้วนะครับผม เป็นคันท่อนเดียวต่อโคนนะ ผมจะเรียกเป็นท่อนเดียวต่อโคนนะครับผม ซึ่งตัวนี้จริงๆก็จะมีตัว 2 ท่อนด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ รอกเป็น ไดว่าคาเดีย ไดว่าคาเดีย FC LT 2000S นะครับผม ก็เป็นเบอร์2000เป็นปี 2021 เหมือนกัน นะฮะ ใส่สายวันนี้จะเป็นฟูโรผสมนะ เป็นฟูโรคาร์บอนผสม มีขนาด 6 ปอนด์นะครับนี่ก็ตรงนะ มัน match กับคันเลยนะ เพราะว่าคันก็ max 6 ปอนด์สายก็ใช้เป็นสาย mono 6 ปอนด์นะครับผม เป็นเส้นเดียวไม่ต่อช็อคนะครับผม นะ มาถึงก็ เป็นตะกั่วเลยนะครับ ตะกั่วเม็ดเบ็ดตัวเลยนะครับ ตะกั่ว 2.5 กรัมนะ ตัวเบ็ดชงเบอร์ 1 แล้วก็เหยื่อจะเป็นชงสลาตันนะครับ ผมเริ่มที่ชงสลาตันก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า วันนี้เราจะเจออะไรบ้างนะครับผมกับสาย 6 ปอนด์โอเค ไปลุยกันเลย กัดนะ โอเค มาแล้วครับแต้มแรก ครับ ปลายปากเลยนะ ไส้เค็มกำลังดีนะครับก็ สลาตันสีฟ้าสีใหม่นะครับผม Texas rig นะฮะ โอเคครับ พานรันมาแก้มือตรงนี้นะครับ จากเมื่อเสาร์ที่แล้วนะครับนรันก็ โชว์ skill การตวัดปลาหลุดโชว์นะครับ มาแล้วมาแล้วสีน้ำขุ่นๆอย่างนี้ น่าสนใจ
2 กิโล 50 บาทให้นะครับ คุณพ่อบ้านแม่เรือนต้องการซื้อหอยแมลงภู่ไว้ทำกับข้าวไว้กิน
เฟียบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
50 บาท 2 กิโล 50 บาทให้นะครับ
เอาอีกแล้ว
หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆเนื้อในล้วน2 โล 50 บาท สดๆจากทะเลทุกวันนะครับหอยแมลงภู่ครับ
ฮะ โคตรโคตรอ่ะเฮ้ยตรงนี้มีตัวว่ะแต่คงตัวเล็กๆ
ครับวันนี้2 กิโล 50 บาท2 กิโล 50 บาทนะครับหอยแมลงภู่ครับ
เฮ้ยนี่ไง
หอยแมลงภู่ตัว
ไอ้เหี้ย ดูดิเห็นตัวเลยนะเดี๋ยวดูนะ
2 กิโล 50 บาทให้นะครับ คุณพ่อบ้านแม่เรือนต้องการซื้อหอยแมลงภู่ไว้ทำกับข้าวไว้กินไว้ทานนะครับ2 โล 50 บาท
อยู่ไหม
2 กิโล 50 บาท
ตัวเล็ก
หอยแมลงภู่ครับ
เฮ้ยแต่มีฟองนะ
ตัวใหญ่ๆเนื้อในร่วน2 โล 50 บาท สดๆจากทะเลทุกวันนะครับหอยแมลงภู่ครับ
นี่ไงตัวกัดเลย นี่ไงตัวกัดเลย
เอาวันนี้หอยแมลงภู่สดๆใหม่ๆตัวใหญ่ๆขายกันถูกๆครับ
เดี๋ยวผมจะลองแบบยกขึ้นมาเลยนะ เย้ แบบไม่หวัดอะยกเลย มาเปลี่ยนเป็นสีเขียว กัดนะ ว่าไม่เอาเว้ย วัดติดไหมเนี่ย มาครับนี่ แต้มที่สอง กัดตลาตันสีเขียวนะ ตัวนี้ตัวน้อยนะ เดี๋ยวผมน่าจะปล่อยไปเลยนะครับผมตัวนี้ เฮ้ยโอ้โห โอเคครับ ฮะ
มันไม่ขาดนะจริงเหมือนมันหลุดจากตม
อ๋อ โอ้โหตัวเล็กเกิน <laughs> ว่ายดูดิ ไม่อยากวัดเลยเนี่ยกัดเลยเนี่ย เอาละครับ ไม่ยอมหลุดด้วย แต้มที่3ครับ น้ำมันน้อย กัดสลาตันสีเขียวโอเคครับ อุ้ยหมกโคน รันโดนครับ เช็คสายอยู่ อยู่ครับ มีตัวนะ แน่นอน หลุดพอดีเลยนะรัน ถ่ายรูปถ่ายรูปฮะ
เหมือนปลาหมอเลย
เออ
ตัวสั้น
กัดเลยเหรอ กัดเลยครับลงไปกัดเลย โอ้โห เอาเบ็ดไม่เปิด กัดแล้วนะครับ กัดครับ ยังไง แน่นอน นี่ครับน้ำแค่นี้นะครับ ดูตัวนี่ คนเลอร์ ใหญ่มากนะครับตัวนี้ โอเคครับ ครับผม มาแล้วครับ จากคลองเล็กๆนะฮะ <laughs> น้ำตื้นๆเลยนะครับผมตัวนี้นะกัดสลาตันสีเขียวเลมอน นะครับ ก็ไซส์ดีเลยนะครับตัวนี้ นะ สนุกมากนะครับผมกับสาย6 ปอนด์นะครับผม Texas rig นะครับผม โอเคครับ ครับเมื่อกี้ก็ปลาก็กลืนเข้าไปนะครับแต่ว่าไม่ลึกมากเท่าไหร่แต่สายก็เข้าไปในคอเหมือนกันนะ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมก็สักๆนิดๆนะครับแต่คิดว่าน่ายังใช้ได้อยู่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อ เสดเฮ น่าโดนนะนรัน วันนี้ดูมันแบบ น้ำมันเรียบๆนิ่งๆยังไง นะ
ปั๊มหน่อย
น่าโดนนะ นี่แหละหมายเนี่ยกองเงี้ยบวบเลยเนี่ย
สายแม่งแบ่งระยะ10 เมตรด้วยนะ
ฮะ
แบ่งระยะ10 เมตรด้วยนะ
เหรอ
10 เมตรขั้นสีขาวนิด
อ๋อโหเหมือนดูละคิงเลยนี่หว่า10 เมตรขั้นขาว10 เมตรขั้นขาว ทางโซนนู้นนะน้ำจะดีหน่อยโซนนี้ไม่น้ำต่ำ กัดเลยนะครับ ไม่รู้ว่า กัดไม่โดน นั่นตัวนี้กัดโดน เฮ้ยโอ้โหหลุด เฮ้ยโอ้โหหลุด เกี่ยวหญ้านะครับมีไซส์ด้วย นี่ครับนะครับขอเหยื่อตัวหนึ่งครับ
กี่แต้มแล้วอ่ะ
เท่าไหร่วะ8 หรือ 9
เจ๊กลับบ้านดีกว่าปะ
ฮะ
กลับบ้านดีกว่า
หลุดนะที่หลุดนะ8 ถึง 9นี่หลุดนะ เฮ้ โอ้โห โอ้โห บลักกักเลยครับตัวนี้ นี่ครับ Thunderworm ยอดครับ ขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยครับ ครับตอนนี้เรามากันที่ซอย 42 นะครับวิภาวดี เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีผลงานอะไรหรือเปล่า ตอนนี้เหลืออยู่2คน แล้วรันกลับไปแล้ว เหลือผมกับน้าจู2คน ไป น้ำน้อยมากนะใสด้วย อย่างเงี้ยระแวงง่ายเลย เอ้าน้าจูโดนแล้ว เหยื่อไปอีกแล้ว ใส่เหยื่อยังอ่ะ ใส่เหยื่อหรือยัง ทำไมมองไม่เห็นเหยื่อเลยวะ ไปไปไป <laughs> กูเสียวเขาวัดเข้าหน้านะจูช่วยเองเลย โอเคครับ สายประจำของที่นี่ครับ โอ้ย โอ้ย ครับ กับสลาตันสีขาว โอเคครับ เอ้ย ไงวะเนี่ย โดนไปใต้สะพานอีกนะครับเฮ้ยตัวนี้มีไซส์อ่ะ อ๋อก็ไซส์ประมาณเมื่อกี้แหละ <laughs> มันหนักไงหนักสายอะไรอ่ะ เฮ้ยคุณเนี้ยแต้มคุณก็มาเรื่อยๆนะ แต้มบาปไม่หมดสักทีเว้ย เฮ้ยอย่างนี้ผมต้องไปหาปลาทูมาสู้คุณละ เดี๋ยวขอใต้
ยังไม่ได้ตี
พานหน่อย
ใต้สะพานยังไม่ได้ตี ตีล้อตลิ่งนะ เห็นระดับน้ำมันได้ ตกปุ๊บไปเลยนะไม่ใช่
เนาะ
ตกปุ๊บสายวิ่งเลย
อ้าว
ด้วย
ฮะ
เอาเหยื่อไปด้วย ตีลายนี้กัดวะ โอ้เซ็งเลย เสียเงินออกมาตัวเดียวด้วย
ทำไมลายเราไม่กัดวะ
เสียเงินมาตัวเดียวไม่เอาปลาไปซะแล้ว
นั่นไงกัดแล้ว
เฮ้ยทำไมตัวเล็กอะ ทำไมตัวเล็กอะ
ไม่รู้ดิ ก็รู้สึกว่ามันเล็กตั้งแต่กัดแล้วล่ะ
ทำไมตัวเล็กอะ
นะครับ ใต้สะพาน ไซส์ minimal size เค็ม จริงก็เค็มได้เลยนะ โอเคครับ เอาแล้วน่าจะโดนแล้วนะครับ ส่งหน่อยครับหนอนยาวอ้าวอยู่ครับ เฮ้ยไซส์ดีครับ ไซส์เค็ม โอเคสวยงาม แน่นอนมาแล้วนะครับ แต้มที่เราก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ก็ top form กันนะครับเนี่ย แน่นอนถ่ายรูปสักรูป ก่อนจากขออีกสัก3ไม้ เงียบกริบเลยว่ะ ทะลุไปฝั่งนู้นแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเฮ้ยกัดแล้ว
กัดใช่ไหม แล้วก็ต้องอย่างนี้ เหมือนมันเป็นที่นอนมันอะ
โอ้โห
ทำไมท้องเป็นอย่างนั้น
ฮะ
แต่มันรู้ว่า
ตัวนี้ขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> ไม่ได้ถ่ายสักตัว แต่มันอ้วนครับ
ตัวที่ผมวัดเมื่อกี้แม่งตามมาถึงโอ้ ไม่น่าอยู่อ๋อ กัดมันจะอยู่เลยวะ ตามมาจากในนู้นเลยนะ แต่ว่ามากัดแค่ข้างหน้าเนี่ยนะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม <laughs> ตามออกมานะแต่ไม่เอา
มีหลายตัว อยู่กันเป็นฝูงเลยอ่ะ นั่นไงเอาแล้ว
โอ้โห
เอาแล้ว
เอาไปเลยเดินให้มันเดินไป กลืนแล้วมั้ง ถ้าไม่คายก็โอเคอะ อยู่แน่ตัวนี้ ดีนะว่าเหยื่อไม่หลุด แจ๋ว
ตายด้วย
เฮ้ยตัวนี้มีไซส์ <laughs> เป็นถุงไปแล้ว ได้ทั้งปลาได้ทั้งถุงห่อปลาไปแล้ว
มาอยู่
อยู่ป่ะ
นี่ไง
อ๋อไอ้เหี้ยตัวนิดนึง เดี๋ยวท่านผู้ชมจะคาใจนะครับเดี๋ยวจะหาว่าน้าจูไม่มีปลาหรอกไม่มีปลาหรอกไม่มี เดี๋ยวให้คนทุกคนดูนะครับพร้อมๆกันนะครับ1 2นี่ปลาครับตัวเท่าเหยื่อเลยยาวเท่ากันเลยนะครับผม
นี่แม่งโคตรเก่งอ่ะ
ไอ้คนเล็กอ่ะ
เก่งมากกัดได้เนี่ย
สุดจัดครับ สักทีหนึ่ง นั่นไงกัดแล้ว ตัวไม่ใหญ่ มาครับ นี่ แต่ปิดท้าย เดี๋ยวลองตรงนี้สักทีสองทีนะครับ นี่ครับผมกัดสลาตันสีใหม่นะครับสีเหลืองนะครับสีเขียวอ่อนนะครับ ขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับเป็นเวลาเย็นแล้วนะครับน้าติงและทีมงานเพื่อนน้านะครับก็จะต้องลา เพื่อนๆไปแล้วนะครับ สำหรับ EP นี้กับการตก Street Texas rig นะครับ ด้วยสาย 6 ปอนด์ก็สนุกดีนะครับสำหรับ challenge ของน้าติงส่วนตัวนะ สนุกสนุกนะครับผมใครที่อยากลองทำดูก็ลองได้เลยนะครับนะก็ปรับเบรกให้มันอ่อนลงมาหน่อยนึงนะครับผมแล้วก็ พยายามเลือกคันให้มันเหมาะกับ weight สายนะครับเพราะถ้าคันตึงมากไปตวัดแล้วมันจะขาดนะครับผมนะอย่างของน้าติงนะคือตรงงานตรงคันนะตรงสเปคคันก็คือไม่เกิน 6 ปอนด์น้าติงก็ใช้สาย 6 ปอนด์นะถือว่าตรงสเปคคันนะครับผมโอเค ก็สำหรับ EP นี้ก็คงมีอะไรสอดแทรกให้รับชมกันบ้างนะครับนะส่วนใครที่มีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับยินดีนะครับแล้วน้าติงตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมนะแล้วก็ สำหรับวันนี้นะก็ขอฝากนะครับทุกท่านที่รับชมอยู่ณขณะนี้นะครับขอคนละ1ไลค์นะครับผมนะขอคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับใครที่ยังไม่กดนะครับก็กด Subscribe นะครับจะได้มีกำลังใจผลิตผลงานดีๆออกมาให้รับชมกันอีกนะครับผมแล้ววันนี้น้าติงและเพื่อนและทีมงานเพื่อนนายคงต้องลาไปแล้วนะครับผมแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย